สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาลสองนะคะ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ วันนี้ก็อยู่ในสาระการเรียนรู้ที่สามนะคะ แต่จะเป็นเรื่องที่ห้าแล้วค่ะ สุดสัปดาห์แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความชอบ
ความชอบของเพื่อน
ของเพื่อนนะคะ อ่า เด็กๆ ดูสิคะว่าสิ่งที่เพื่อนชอบเด็กๆรู้หรือไม่ว่าเพื่อนชอบอะไรบ้าง
อ่า เพื่อนนะคะ ชอบขนม แน่นอนคุณครูก็ชอบค่ะ
อ่ามีหลายอย่างเลยค่ะ บางคนชอบอาหารชอบเล่นต่างๆ
อ่า อ่า
ให้เด็กๆ
ใช
รู้หรือ่ไม่คะว่าเพื่อนของตัวเองหรือตัวเองเนี่ยชอบอะไรบ้าง
อ่า ชอบ
บางคนก็ชอบทานขนมโดนัทไอศกรีมหรือชอบทานก๋วยเตี๋ยว
ใช่
หรือชอบเล่นฟุตบอล หรือชอบเล่นตุ๊กตาระบายสีนะคะ
อ่า
แต่ละคนก็จะมีความชอบที่แตกต่างกันไป
แตกต่างกัน
บางคนอาจจะชอบหลายอย่าง บางคนอาจจะชอบหนึ่งอย่าง สองอย่าง สามอย่าง
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ความชอบนะคะ ความชอบไม่สามารถบังคับกันได้ค่ะ คุณครูจอร์จ
อ่า
แต่ละคนอาจจะชอบเหมือนกันหรือต่างกันนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า ถ้าเด็กๆชอบเหมือนกันนะคะ ก็สามารถที่จะแบ่งกันได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆชอบไม่เหมือนกันก็
ใช่ค่ะ
อ่า สามารถที่จะเอามาแบ่งปันกันได้นะคะ
แชร์
ฉันเล่นของเธอ เธอเล่นของฉัน อ่า ผลัดกันเล่นนะคะ
ใช่ค่ะ เหมือนกับคุณครูแพรอาจจะชอบกินเค้ก แต่คุณครูจอร์จอาจจะชอบทานไอศกรีม
อ่า
เราชอบต่างกัน
ใช
แต่ว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้ว
่
เราก็บอก เราก็สามารถให้เพื่อนลองชิมสิ่งที่เราชอบดูสิคะว่าเพื่อนชอบไหม
ใช่
บางครั้งนะคะ คุณครูจอร์จอาจจะชอบทานไอทานเค้กก็ได้ แต่คุณครูจอร์จไม่เคยทานแต่พอเมื่อมาทานของชอบที่คุณครูแพรชอบอ่ะ
อ่า
คุณครูจอร์จอาจจะติดใจในรสชาติ กลายเป็นว่าคุณครูจอร์จชอบทานเหมือนกับคุณครูแพร
ค่ะ
อ่า เป็นการแบ่งปันไปด้วยในตัวนะคะ อ่า เด็กๆก็ลองสังเกตดูสิคะว่าเพื่อนของเราชอบอะไรบ้าง หรือตอนนี้เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆก็ลองสังเกตดูคุณพ่อคุณแม่ชอบทาน หรือตัวเด็กๆอะค่ะชอบอะไรบ้าง
อ่าชอบอะไรบ้าง เวลาเด็กๆทานข้าวชอบทานกับอะไรอ่า
ค่ะ
อย่างเช่นบางคนชอบไข่เจียว บางคนชอบหมูหวาน อ่า บางคนชอบก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
อ่า
หรือว่าชอบเล่นฟุตบอล เล่นตุ๊กตา
อ่า
หรือการปั่นจักรยาน เด็กๆอาจจะชอบ
อ่า หรือบางคนชอบวาดรูป
ก็ได้นะคะ
บางคนชอบระบายสีนะคะ
ค่ะ ได้นะคะ เด็กๆก็ลองสังเกตดูค่ะ ความชอบของแต่ละคนอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกับตัวตัวเราเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของความชอบกันดีกว่าค่ะ คืออะไร
ความชอบนะคะ ก็คือความรู้สึกนะคะ เรื่องบางเรื่องเราแค่รู้สึกชอบนะคะ แต่สิ่งที่เราทำแล้วเนี่ย ทำแล้วมีความสุขเป็นสิ่งที่เราสนใจ
ใช่ค่ะ
อาจจะทำได้ดีหรือทำได้ไม่ดีก็ได้ นะคะ แต่เราก็มีความสุขที่จะทำถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดนะคะอ่าแต่สิ่งที่เป็นแต่เป็นสิ่งที่ชอบนะคะ จะทำให้เรามีแรงขับในการเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นนะคะ และจะเป็นการฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนให้เราเนี่ยอย่างเต็มใจ เช่น ชอบการร้องเพลง แต่ไม่แปลว่าจะเป็น
จะร้องเพลงเพราะ
ร้องเพลงเพราะ อ่า
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่หรือสิ่งที่เราไม่ชอบอาจจะส่งผลให้เราเนี่ย
ไม่ค่ะได้นะคะอ่าเนาะบางทีคุณครูแพรอาจจะชอบร้องเพลงคาราโอเกะแต่ว่าคุณครูแพรอาจจะร้องเพลงไม่เพราะแต่ก็คุณครูแพรชอบในการร้องเพลงอ่าอย่างนั้นนะคะเด็กๆเข้าใจไหมคะอ่าวันศุกร์เหมือนเดิมค่ะคุณครูก็จะไม่มีแบบฝึกหัดในหนังสือบุคคลแต่จะเสริมในวิชาคัดกอไก่และก็คณิตศาสตร์นะคะให้เด็กๆเอาหนังสือคัดกอไก่สีแดงขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็คณิตศาสตร์ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะไปคัดกอตัวพยัญชนะตัวไหนกันคะคุณครูจ๊อบวันนี้
ไม่ถนัดได้ ได้ แต่ก็ ชอบใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คณิตศาสตร์ค่ะ อ่าวันนี้นะคะ พยัญชนะคัดกอไก่ก็คือตัว
ฮอนก
หอนกฮูกนะคะ
ฮูกค่ะ ฮอนกฮูกตาโต
อ่า เป็นตัวสุดท้ายของพยัญชนะภาษาไทยตัวที่สี่สิบสี่นะคะ
ค่ะเหมือนออ่างค่ะแต่ว่าจะแตกต่างกันที่มีหัวด้านบนนะคะใช่ค่ะเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเหมือนเดิมเลยค่ะมีสามส่วนนะคะส่วนแรกเขียนตามรอยเส้นประให้สวยงามส่วนที่สองนะคะเติมรอยเส้นประให้สมบูรณ์ค่ะส่วนส่วนที่สามนะคะก็คือให้เด็กๆลองหัดเขียนตัวฮอนกฮูกนะคะโดยไม่มีรอยเส้นประนะคะให้เด็กๆลองเขียนดูค่ะว่าเด็กๆเขียนได้หรือไม่
หัว ตวัดขึ้นไป ค่ะ
นะคะลองสังเกตตัวอย่างดูแล้วก็ฝึกฝนในการเขียนให้สวยงามนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิชาคณิตศาสตร์กันค่ะคุณครูจ๊อบอ่าเหมือนเดิมเลยเหมือน
สวยงาม อ่า
เดิม
เหมือนกับหน้าที่แล้วเลยนะคะที่ว่านับสัตว์ทะเล
กิจกรรมใช่ค่ะ
อ่า ทีนี้เรามานับสัตว์บก
แต่ ใช่ค่ะสัตว์บกมีอะไรบ้างคะคุณครูจ๊อบเราสำรวจสิ
อ่า
อ่ะมีกระต่ายมีนกมีลิง
มีกระต่าย นก ลิง
มีอะไรคะ
ลิง
มีกะ
กระต่ายแล้วก็ยีราฟ
มียี ราฟนะคะกระต่ายมีกี่ตัวคะคุณครูจ๊อด
อ้าว กระต่ายนับดูสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว
อ่ากระต่ายมีสี่ตัวนะคะนกอะคะหนึ่งสอง
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าตัว
นกมีห้าตัวลิงหนึ่ง
สองอ่าสองตัว
สองอ่าลิงมีสองตัวแล้วก็ยีราฟอะคะ
ยีราฟมีหนึ่งตัวยืนคอยาวอยู่นะคะ
หนึ่งนะคะอ่ะ อ่ากิจกรรมนี้เด็กๆก็เลยทำเคยทำมาแล้วนะคะแต่ว่าเป็นสัตว์ในท้องทะเล
ทะเล
เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้หนึ่งตัวอย่างนะคะกระต่ายค่ะกระต่ายเมื่อกี้เรานับกันนะคะมีกระต่ายสี่ตัวนะคะอ่าแล้วลิงอะคะมีสองตัวนะคะอ่ะ
สองตัวอ่ากระต่ายลบลิง
สี่
ลบ
ลบสองก็จะเหลือจำนวนแค่สองตัวนะคะ
สองตัว
ก็ใส่เลขสองในช่องว่างเลยค่ะ เท่ากับสองนะคะ ก็คือเหลือกระต่ายสองตัวนะคะ
สองตัว
นก เราจำได้ไหมคะว่านกมีกี่ตัว
นกมี
ห้าตัว
ห้าตัว
แล้วก็ต่ายมีสี่นะคะ เด็กๆลองเอาห้าลบสี่สิคะ มีอยู่ห้าลบออกไปสี่ค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่งสอง
สาม
สามสี่
อ่า เหลือหนึ่งตัวนะคะ
ตัว
ก็ใส่เลขหนึ่งในช่องสี่เหลี่ยมด้านหลังเลยค่ะ ก็มาดูสุดท้ายค่ะ ลิง ลบยีราฟ ลิงมี
สองตัว
สองตัว ลบยีราฟ ยีราฟมีกี่ตัวคะ
หนึ่ง
อ่า สองลบหนึ่ง เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ หนึ่ง
อ่า เหลือหนึ่ง ใส่เลขหนึ่งหลังจำนวนลบได้เลยค่ะ อ่า เด็กๆลอง
ใส่ตัวเลขเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆระบายส
ระบายสีนะคะ
ี
ให้สวยงามเลยค่ะ ออกตกแต่งให้สวยงามเลย ภาพสัตว์บนบกนะคะ ดวงอาทิตย์สีอะไร นกสีอะไรแล้วแต่เด็กๆจะระบายเลยนะคะ ตามจินตนาการของตัวเองได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณครูเพกับครูจ๊อดให้เด็กๆไประบายสีทำกิจกรรมต่อกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
คุณครูจ๊อดวันนี้คุณครูเพกับคุณครูจ๊อดก็ขอลาไปก่อนนะคะเราเจอกันในสาระต่อไปนะคะ
อ่า ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ